ตื่น
สวัสดียามเช้าค่ะ ผู้หญิงเพิ่งตื่นนอน มาทานอาหารเช้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูทานอะไรลูก
จะกินโอวัลตินขนมปังกับโยเกิร์ต
โยเกิร์ต โอเค อันนี้เปิดโยเกิร์ต
โอ้
เอาลูก เปิดโยเกิร์ต หมุนให้ดี แล้วเดี๋ยวใส่ผลไม้นี่ลูก
โอ้ ไม่น่าเยอะจัง
ไม่น่าขอดูโยเกิร์ตหน่อย อะไรมัน
ใช่โยเกิร์ตไหม
ใช้ได้ค่ะ ยังใช้ได้อยู่ ตักเอาแต่เนื้อมันนะลูก
แต่เนื้อ
ตักเอาแต่เนื้อมัน ตักแรงๆ เอาช้อนกาแฟช่วย นี่สิแม่น่าตักให้มา โอเค โอ้ย
อืม เนี่ย
อ่ะ
เป็นหวัดหรือเปล่า
เอาเขี่ยเบอร์ผลไม้ใส่ลูก
เอาแม่ดูสิ
เคลียร์แต่ไปก่อนดิใช้ช้อนดิ
อันนี้ของซาน่านะคะ
ม้วนเล็กๆไปไหน
วันเล็กมีนะแม่
มีแล้วเอา
ไม่เอาแม่
เอาหยิบมาม้วนเล็กอะ
ต้องขอน้ำผึ้งหน่อย น้ำผึ้งใส่ให้นาเดียนะ
อันม้วนเล็ก
ทานด้วยกันไหมคะ ไอ้แยมเกาหลี
แม่วันเล็ก
ไม่ได้เอาไอ้นี่ให้น่ากินนะ
อะไรคะ
ไอ้รังนกนั่นอะตอนมา
ใช่ใช่ตอนมามันเพลียมาก
ผมลืมตั้งใจว่าถึง
บลูเบอร์รี่กับสาลี่ หาผลไม้อย่างอื่นไม่เจอ เขี่ยเยอะๆเลยลูก
เยอะเยอะเอง
ไอ้ โยเกิร์ตเปรี้ยวมากตัวนี้ บังกะเรีย
ลองเดี๋ยวลองก่อนขอก่อนชิมก่อน
นุ้งเอาไหม
เดี๋ยวดูต้องชิมกันนะเดียวก่อน เอากินชิมก่อนอ่ะ ได้ไหม พี่ดิอ่ะ
บังกะเรียมันเปรี้ยวแต่มันต้องกินกับฮันนี่อะ ว้าว เก่งมากอะโวคาโดไม่ได้ซื้อเลย ซื้อวันนั้นซื้อ3ลูกก็ไม่สุกที่กรุงเทพอะ
แล้วอยู่ไหน
อยู่ที่กรุงเทพอะ
จ๋า จ๋าก็ทำกินเอา